ร้านข้าวด้ง omakase ต้นตำรับจากญี่ปุ่น เปิดใหม่สดๆร้อนๆที่ตึก G Tower ค่ะ
ร้านชื่อ Omakase Don by teppen ร้านนี้เขามีคอนเซ็ปต์เป็น solo casual omakase
เป็นมื้อกลางวันที่เร่งรีบแต่ว่ายังคงความอร่อยแบบ omakase สั่งมาแบบเป็นเซตนะคะ
แป้ง
เขาก็จะให้ซุปไข่มาก่อน แล้วอาหารก็จะเสิร์ฟมาในถ้วยเทมาริแบบนี้ทุกคนปิ่นโตบ้านเราอยู่นะ
มีความ
ชั้นแรกก็จะเป็นสลัดนะคะ ชั้นที่สองจะเป็น appetizer ที่สามเป็นบาระชิราชิด้ง
ชั้น ข้าวหน้าซาชิมิรวม
ทั้งเซตเนี่ยสามใบแดงมีทอนกับ
สลัด
appetizer เนี่ยเชฟจะเลือกให้ไม่เหมือนกันในแต่ละวันนะคะ คงคอนเซปต์แบบ omakase
จานนี้แฟงบอกเลยว่าทั้งสวยแล้วก็ทั้งอร่อย ให้วัตถุดิบมาแบบจุกๆ ไม่มีห่วงเลยค่ะ
อร่อยตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้าย
อีกเซตถัดมานะคะ
ถ้วยเทมาริก็สวยไม่แพ้กันค่ะ เซตนี้จะสั่งมาเป็นไคเซนด้งค่ะ
ข้าวหน้าปลาดิบรวมเพิ่มไข่แดง
มันจะน่ากินเกินไปไหมอ่ะนี้ใคร
ชาม
love ซาชิมิคือฟินสลบไปเลยค่ะ
เซตนี้เนี่ยราคาคุ้มค่าแค่สามใบแดงเองค่ะ
รู้ตัวอีกทีทุกอย่างก็เกลี้ยงแบบไม่เหลือเลยค่ะ
แต่ในเซตยังไม่หมดเท่านี้
ยังมีปิดท้ายด้วยโอชาสึเกะค่ะคอร์สสุดท้ายนี้นะคะ
ซึ่ง
เลือกได้ว่าจะเอาเป็นโอชาสึเกะหรือว่าจะเป็นของหวานค่ะ
ซุปหอมนัวสดคล่องคอมาก
ปรบมือให้ร้านนี้เลยค่ะ